สนับสนุนโดย อีคิว ซัคเกอร์เทิร์ฟ คิดถึงหญ้าเทียม คิดถึงเรา
สวัสดีครับ พบกับผมนะครับแอนฟิลฮัสดินซูโกกีกับช่วงเกาะติดฟุตบอลโลกไปกับโค้ชแอนฟิลนะครับก็วันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่อง หลังเกมนะครับการแข่งขันของฟุตบอลโลกที่กาตาร์ปี 2022 นะครับในเรื่องของกลยุทธ์แท็กติกนะครับและรูปแบบการโจมตีหรือรูปแบบการเล่นเกมรับต่างๆของทั้ง 2 ทีมนะครับจนจบทัวร์นาเมนต์นะครับก็วันนี้เราจะมาพูดถึง ฟุตบอลโลกนะครับที่กาตาร์ปี 2022 กลุ่ม C นะครับระหว่างทีมชาติเม็กซิโกและทีมชาติโปแลนด์นะครับก็ผลการแข่งขันนะครับก็เสมอกันไปนะครับ0-0นะครับแต่มีจุดสำคัญอย่างหนึ่งคือทีมชาติโปแลนด์ได้จุดโทษนะครับจากการยิงของเลวานดอฟสกี้แต่กลายเป็นว่าโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เนี่ยพลาดจุดโทษนะครับยิงไม่เข้านะครับ ก็ติดเซฟของผู้รักษาประตูของทีมชาติเม็กซิโกนะครับกิเยโมโอชัวนะครับ โอเคเราก็จะพูดถึงรายละเอียดภายในของการเล่น ทั้ง 2 ทีมกันเลยดีกว่าครับ ก็ระบบการเล่นวิธีการเล่นของทั้ง 2 ทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมชาติเม็กซิโกหรือทีมชาติโปแลนด์นะครับก็จะยืนในระบบ 4-3-3 เหมือนกันเลยนะครับแต่รายละเอียดภายในของทั้ง 2 ทีมเนี่ยรูปแบบและวิธีการเล่นเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะไป ดูกันเลยว่ามันแตกต่างกันตรงไหน โดยเรามาพูดของทางฝั่งทีมชาติเม็กซิโกก่อนนะครับผมขอพูดภาพรวมสั้นๆง่ายๆเลยระบบวิธีการเล่นของทีมชาติเม็กซิโกนั้นเหมือนกับทีมบาร์เซโลนาชุดที่โจเซ่เป๊ปกวาร์ดิโอลาเคยคุมทีมอยู่นะครับเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับรูปแบบการเล่นต่างๆเน้นบอล possession เล่นบอลกับพื้นนะครับไม่มีบอลโยนยาวนะครับแทบจะไม่มีเลยโอเคเรามาเริ่มจากแดนที่ 1 กันก่อนนะครับโดยทีมชาติเม็กซิโกนะครับก็จะเป็นเริ่มต้นจากการบิวอัพจากผู้รักษาประตูนะครับไม่มี ลูกตั้งเตะโยนยาวจากผู้รักษาประตูเลยแม้แต่ลูกเดียวนะครับก็จะเห็นว่า shape ในการยืนนะครับ support จากบิวอัพจากผู้รักษาประตูเนี่ยก็จะเป็น 4-3-3 ก็จะเห็นว่ามุมระยะทางในการยืน support รอรับบอลเนี่ยจะเป็นสามเหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดอยู่ตลอดเวลานะครับจึงทำให้มีพื้นที่ในการจ่ายบอลออกไปทางพื้นที่ต่างๆได้อย่างง่ายนั่นเอง แต่ในขณะเดียวกันนะครับของทีมชาติโปแลนด์นะครับเกมรับแดนบนก็จะมีไม่ค่อยเห็นมากนักนะครับก็จะรับในแดนกลางซะส่วนใหญ่จะยืนในระบบ 4-1-4-1 นะครับก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษครับ พอเข้าสู่แดนที่2นะครับของทีมชาติเม็กซิโกนะครับก็จะใช้ แบ็คนะครับทางออกไปนะครับตรงพื้นที่ข้างสนามแล้วก็ใช้มิดฟิลด์ตัวรับนะครับขยับเยื้องลงมานะครับเป็น false six หรือว่ามิดเป็นเซนเตอร์ตัวที่ 3 นั่นเอง แต่จุดสำคัญอย่างหนึ่งเนี่ยก็จะเห็นนะครับที่ผมวางไว้ก็คือจะใช้มิดฟิลด์ตัวรุก ปีกและแบ็กจากทางฝั่งนั้นเนี่ยยืนทำมุมสามเหลี่ยมนะครับในการร่วมเล่นในพื้นที่แดนบน หรือบางทีก็อาจจะมีการฟุตบอล rotation สับเปลี่ยนตำแหน่งบ้าง แต่ว่ามุมระยะทางในการยืนเนี่ยก็จะเป็นสามเหลี่ยมอยู่แบบนี้ตลอดเวลานะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเห็นว่าพอบอลออกถ่ายไปทางด้านข้างนะครับให้กับแบ็คแบ็คก็จะจ่ายให้กับปีก แล้วก็ร่วมเล่นกันนะครับเป็น combination play นะครับอย่างที่เห็น pattern ตามที่ผมบอกนี้นะครับ ก็ของทีมชาติเม็กซิโกนะครับถ้าหากไม่มีช่องโหว่ในการโจมตีนะครับก็จะเลือกที่จะ ครอบครองบอลหรือ ball possession ไว้ก่อนนะครับก็จะอดทนและใจเย็นนะครับมีโอกาสค่อยเข้าทำนั่นเอง หรืออีกรูปแบบหนึ่งนะครับในการเข้าทำของทีมชาติเม็กซิโกนะครับถ้าหากเลือกที่จะไม่บิวบอลนะครับก็อาจจะใช้บอลโยนยาวแต่ไม่ใช่บอลโยนยาวแบบมั่วๆนะครับจะใช้มิดฟิลด์ตัวรุก 2 คนและมิดฟิลด์ตัวรับอีก 1 คนเนี่ยในการตักบอลนะครับออกไปทางด้านข้าง หรือที่เราเรียกกันว่า switching play นะครับหรือว่าการเปิดบอลเปลี่ยนแกนนะครับตามภาษาไทยที่เราเข้าใจ แล้วก็จะใช้ปีกนะครับทางออกไปตรงริมเส้นนะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่นะครับให้กับแบ็กเนี่ยวิ่งตัดเข้าในหรือเรียกว่า inner lap นั่นเอง ในขณะที่บอลเดินทางให้กับปีกนะครับฟูลแบ็กเนี่ยทางฝั่งนั้นก็จะวิ่งเติมเข้าไปนะครับ และในขณะเดียวกันมิดฟิลด์ตัวรุกทั้ง 2 ตัวก็จะวิ่งเข้าไปในพื้นที่ half space เพื่อที่จะเพิ่มปริมาณผู้เล่นในแดนสุดท้าย เพื่อเข้าทำการโจมตีจากทางด้านข้างนะครับ หรือสุดท้ายนะครับในอีกกรณีหนึ่งถ้าหากบอลถ่ายออกมาให้กับปีกแล้ว หรือในกรณีว่า switching มาให้กับปีกแล้วนะครับ หรือในบางทีเนี่ยบางกรณีเนี่ยบอลได้จากทางฟูลแบ็กนะครับถ่ายให้กับปีก ปีกทั้งสองข้างนะครับก็จะใช้เท้านะครับเท้าที่ตัวเองเนี่ยตรงกันข้ามอย่างเช่น เล่นฝั่งขวาก็จะถนัดเท้าซ้าย เล่นฝั่งซ้ายก็จะถนัดเท้าขวานะครับ ตัดเข้าในนะครับพอตัดเข้าในเสร็จปุ๊บตัวผู้เล่นที่เหลือนะครับที่ไม่ได้อยู่ฝั่งนั้นก็จะ สร้าง timing นะครับรอวิ่งเข้าไปข้างในบล็อกเพื่อที่จะรอโอกาสนะครับ ซึ่งปีกมี2 choice หลังจากตัดเข้าในนะครับ ก็คือ 1 ยิงประตูหรือ 2 ตักเข้าไปในพื้นที่ที่ผมวางเอาไว้ แล้วก็จะมีปริมาณผู้เล่นอีก 4 คนนะครับเพื่อที่จะรอเข้าทำการโจมตีอยู่นั่นเอง นะครับมาในส่วนของทีมชาติโปแลนด์นะครับ ก็ทีมชาติโปแลนด์ ถึงจะเล่น 4-3-3 ก็จริงแต่รูปแบบการเล่นเนี่ยในการ build up เนี่ยไม่ build up เลยนะครับ แตกต่างกันหรือตรงกันข้ามกับทีมชาติเม็กซิโกเลย จะไม่มีการตั้งเตะจากผู้รักษาประตูนะครับ จะใช้ผู้รักษาประตูโยนบอลยาวอย่างเดียว แต่ การโยนบอลยาวของเขาก็มีจุดหมายนะครับ คือหมายเลข9ที่ผมวางไว้ก็คือโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เนี่ยอยู่ทางฝั่งไหน เขาจะโยนบอลยาวไปทางฝั่งนั้นเพื่ออะไรครับ อย่างที่ผมเห็นเพื่อที่จะเอาปริมาณผู้เล่นทั้งหมดเนี่ยเล่น compact จากทางฝั่งนั้น ในกรณีถ้าหากเลวานดอฟสกี้เก็บบอลได้หรือพักบอลได้ก็จะโจมตีหรือว่า transition ต่อได้เลย หรือถ้าในกรณีที่ผู้เล่นของทีมชาติเม็กซิโก หรือผู้เล่นของโปแลนด์หรือโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เนี่ยเก็บบอลไม่ได้เนี่ยก็จะมีผู้เล่นที่เหลือเนี่ยรอ counter pressing นะครับตัดบอลได้ transition จากแดนบนเลยนั่นเอง และพอสุดท้ายนะครับพอเข้าสู่แดนที่2นะครับเพราะว่าแดนแรกจะไม่ค่อยมีการ build up สักเท่าไหร่ พอโยนบอลยาวมาได้ พอ transition ได้ counter pressing ได้ ถ้าหากโจมตีได้ก็โจมตีเลย แต่ถ้าหากโจมตีไม่ได้ก็จะกลับมา build up ในแดนที่2นะครับ ก็รูปแบบการเล่น 4-3-3 ทั่วไปครับ ก็ถ้าปีกทาง แบ็กวิ่งตัดเข้าใน ถ้าปีกอยู่ข้างในแบ็กวิ่ง overlap ออกไปข้างนอกนะครับ รูปแบบการโจมตีจะมีประมาณนี้นะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งคือโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับหน้าเป้าของทีมชาติโปแลนด์เนี่ยจะไม่ค่อยยืนอยู่ในพื้นที่ลายลึกนะครับ จะยืนอยู่ทางพื้นที่ half space ซะส่วนใหญ่ แต่ส่วนใหญ่จะผมเห็นว่าเขาจะอยู่ในทางฝั่งซ้ายซะมากกว่านะครับ ก็รูปแบบการโจมตีของโปแลนด์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่ว่าความหลากหลายในการเล่นก็มีไม่มากนะครับ จึงทำให้การคาดเดาในการป้องกันของทีมชาติเม็กซิโกเนี่ยทำได้ง่ายนะครับ ก็สุดท้ายก็เลยจบกันไปนะครับ เป็นสกอร์0-0นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ถ้าหากเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย EQ Soccer Turf คิดถึงหญ้าเทียม คิดถึงเรา